วัดป่าวิเวกธรรมชาน์ตั้งอยู่ที่บ้านม่วงสามสิบ อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี วัดป่าวิเวกธรรมชาเป็นวัดสาขาที่เจ็ดของวัดหนองป่าพง มีพระมงคลกิตติธาดาเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก มีเจดีย์พระธาตุพนมจำลองฐานวัดโดยรอบ กว้าง สิบหกจุดศูนย์เก้า เมตร สูง สิบสาม เมตร สร้างเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระพุทธศรีโพธิญาณปางสมาธิหน้าตักกว้าง เก้าจุดหกห้า เมตร สูง สิบสาม เมตร สร้างเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ลายบริเวณฝ่าพระบาทของพระนอน เป็นลายเกี่ยวกับมงคลร้อยแปดประการ คือคติที่ปรากฏในคัมภีร์ชินาลังกากีกา มงคลที่พราหมณ์ได้เห็นจากฝ่าพระบาทของเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อทรงประสูติได้ห้าวัน อุโบสถกว้าง สามสิบ เมตร ยาว สามสิบ เมตร สร้างเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นอาคารแบบจัตุมุข คอนกรีตเสริมเหล็ก หลังคากระเบื้องเคลือบดินเผา รอบๆตัวโบสถ์มีจิตรกรรมที่เกี่ยวกับคำสอน สุภาษิต และสำนวนไทย ตัวอย่างเช่น ลิงได้มะพร้าวแห้ง ความรู้ท่วมตัวเอาหัวไม่รอด ด้วยสำนึกและเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของพระมงคลกิตติธาดา ทางวัดป่าวิเวกธรรมชาได้มีการสร้างเจดีย์อนุสรณ์สถานแก่ท่าน ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพระมงคลกิตติธาดา ประตูภายในเจดีย์อนุสรณ์สถานเป็นรูปแกะสลักลายเทวดา ซึ่งภายในเจดีย์นั้นจะประกอบไปด้วยชั้นหนึ่งและชั้นสอง ซึ่งบริเวณชั้นหนึ่งนั้นจะเป็นตู้เก็บของใช้ส่วนตัวของเจ้าอาวาสองค์ต่างๆของวัดป่าวิเวกธรรมชา ซึ่งบริเวณชั้นสองนั้นจะเป็นสถูปเก็บอัฐิของพระมงคลกิตติธาดา เจ้าอาวาสองค์แรกของวัดป่าวิเวกธรรมชา
ข้างหลังไม่แต่งแต่ละคน
ครูบอกว่าถ่ายเบื้องหลังได้นะ
นี่ไงเริ่มเลย เมื่อใส่รองเท้ามันไม่เหมือนกัน
ถ่ายเบื้องหลังแล้วตอนใส่สิ้นแล้ว
โอ้ยดีแล้วเห็นสภาพตอนใส่สิ้นมันไม่ดีเท่าไหร่ ในเมื่อรองเท้ามันไม่เหมือนกันเราก็ตัดสินใจในการถอดมันทิ้ง
เอาไว้ในร่มไหม
เอาไว้นี่ดีกว่า พื้นที่คือเบื้องหลัง มันมันกล้องตัวเอาออกได้ยัง
ขออนุญาตปิดหน้าไว้นะคะ
ลงคลิปทุกคนค่ะ เออออกได้แล้ว
เย้
ไม่กด เบื้องหลังระหว่างพักนะคะ
เข้าตรงนี้สวยนะ
พี่เหมียว จับหน่อยได้ไหม จับหน่อยได้ไหม
ขวัญใจ
ขันใจกลุ่มเรา แมวจุ้ง
มาทำอะไรไม่ได้กับเมล
แต่ก็มีซีนแค่นี้แหละค่ะ
ตัวเมียเหรอ
คิ้วมันคิ้วมันคิ้ว
เป็นตัวเมียเหรอเขาจะ เออเดินจงกรมเดินจงกรม เราก็มาทำสมาธินะคะ
อ้าว เข้าไปได้ปะเนี่ย
อะไรนะป๊อป
แทนที่จะได้คลิปดีๆ อย่าเพิ่งรีบเรียก ใครก็ได้มาพยุงเอาหมิวไปหน่อยหมิวกลัว มึงอย่าเพิ่งเรียก
ก็อยากให้ถ่ายรูปตรงนี้ด้วย